เรื่องอธิมุตตกะสามเณร ต่อมา เมื่อสังกิจจสามเณรอายุครบ20ได้อุปสมบทแล้ว เมื่อพรรษาครบ10เป็นพระเถระทางวินัย ได้รับสามเณรไว้รูปหนึ่งเป็นหลานของท่าน ชื่ออธิมุตตกะสามเณร เมื่อสามเณรอายุครบ20ปีพอจะอุปสมบทได้แล้ว พระสังกิจจะต้องการจะอุปสมบทให้แต่ยังสงสัยอยู่ว่า อายุครบ20ปีบริบูรณ์ในวันใดเดือนใดแน่ จึงให้สามเณรไปถามญาติโยมทางบ้าน อธิมุตตกะสามเณรออกเดินทางไปหาโยมารดา ถูกพวกโจรจับในระหว่างทาง ต้องการฆ่าเพื่อทำพลีกรรม สามเณรแสดงธรรมจนโจรเกิดความเลื่อมใสปล่อยไป แต่ขอร้องว่า อย่าได้บอกใครว่าพวกเขาอยู่ถิ่นแถวนั้น สามเณรรับปากแล้วออกเดินทางต่อไป พบมารดาบิดาเดินสวนทางมาก็ไม่ยอมบอกมารดาบิดา ท่านทั้งสองจึงถูกพวกโจรจับ คร่ำครวญว่า สามเณรอธิมุตตกะ คงเป็นพวกเดียวกับโจรจึงไม่ยอมบอกอันตรายในหนทางนี้ พวกโจรทราบความทั้งปวงแล้วเห็นสามเณรเป็นผู้ตั้งอยู่ในสัจจะอย่างหนักแน่น เกิดความเลื่อมใสเพิ่มพูนขึ้นอีก จึงขอบรรพชากับสามเณรนั้น สามเณรพาอดีตโจรมาหาพระสังกิจจะ และเฝ้าพระศาสดาโดยลำดับพระศาสดาทรงทราบเรื่องทั้งปวงแล้วตรัสพระภาสิทธิ์ว่า ผู้ใดทุศีล มีใจไม่มั่นคงคือไม่มีสมาธิ แม้มีชีวิตอยู่ถึง100 ปีความเป็นอยู่ของเขานั้นไม่ประเสริฐเลย ส่วนความเป็นอยู่ของท่านผู้มีศีลมีฌานแม้เพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่า ทำนองเดียวกับที่ตรัสกับสามเณร500ของพระสังกิจจะนั่นแหละ ความเป็นอยู่ของผู้ไร้ปัญญา พระพุทธภาษิต โยจะวสสตังจีเว ดุปัญโยอสมาหิโต เอกาหังชีวิตังเสโย ปัญญวันตัสสะชายิโน แปลความว่า ผู้ใดไร้ปัญญาใจไม่มั่นคง พึงมีชีวิตอยู่ถึง100 ปีก็ไม่ประเสริฐ ส่วนผู้มีปัญญามีฌานแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่า อธิบายความ ปัญญาในพระพุทธศาสนานั้นท่านกล่าวไว้หลายใน ตามตัวอักษรแปลว่ารู้ทั่วถึงหรือความรอบรู้ ตรงกับ ภาษาอังกฤษว่า wisdom หรือ intellect ไม่ใช่ knowledge คำหลังหมายถึงความรู้จากการเรียนรู้ซึ่งตรงกับคำว่าวิชาหรือวิทยาในภาษาไทย ปัญญาที่มีความหมายเหมือนวิชาหรือวิทยาก็มีเช่นโยคปัญญาอันเกิดจากการประกอบ กระทำเช่นการศึกษาเล่าเรียน การฝึกฝนอบรม คำว่าปัญญาชน ซึ่งใช้ภาษาอังกฤษว่า intellectual นั้น หมายถึงบุคคลผู้มีการศึกษาดี มีความคิดดีมีความรับผิดชอบในตนและสังคมมีเหตุผลในการกระทำต่างๆ คือไม่ทำอะไรตามอารมณ์อันขัดกับเหตุผล ผู้ไร้ปัญญาที่ตรัสในพระคาถานี้น่าจะหมายถึงบุคคลผู้ซึ่งมีลักษณะตรงกันข้ามกับปัญญาชนที่กล่าวแล้ว กล่าวคือเป็นผู้มีความคิดต่ำ ไม่มีเหตุผลในการทำการพูด ไม่มีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตน ไม่มีความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม ทำอะไรตามอารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้น คล้ายสัตว์เดรัจฉานขาดการควบคุมตนเอง บุคคลผู้ไร้ปัญญาเช่นนี้แม้มีชีวิตอยู่ยาวนานก็ไม่มีประโยชน์ไม่ประเสริฐสู้ผู้มีปัญญามีชีวิตอยู่วันเดียวไม่ได้ การกระทำของผู้มีปัญญาแม้เพียงครู่เดียวก็ให้เกิดผลดีอันยั่งยืนแก่คนมากไม่ต้องกล่าวถึงการทำทั้งวัน โดยย่อปัญญาท่านแบ่งเป็นสองคือปัญญาอย่างโลกโลกเรียกว่าโลกิยปัญญาอย่างหนึ่ง ปัญญาในทางธรรมเพื่อความหลุดพ้นจากอารมณ์ของโลกเรียกโลกุตระปัญญาอย่างหนึ่ง เหตุเกิดของปัญญานั้นท่านกล่าวไว้สามประการคือเกิดจากการศึกษาเล่าเรียน สุตมยปัญญาหนึ่ง เกิดจากการคิด จินตามยปัญญาหนึ่ง เกิดจากการอบรมฝึกฝน ภาวนามยปัญญาหนึ่ง ปัญญาอีกประการหนึ่งท่านเรียกว่าสชาติกะปัญญา คือปัญญาที่ติดมาแต่กำเนิด ได้แก่ความเฉลียวฉลาด ที่ตรงกับภาคภาษาอังกฤษว่า intelligent คือการเรียนรู้อะไรได้เร็วเข้าใจอะไรได้ง่ายหรือ wisdom มีสมรรถภาพสูงในการเรียนรู้ สามารถขยายการเรียนรู้ของตนไปได้กว้างไกลกว่าที่ได้ยินได้ฟัง ในปัญญาสองอย่างคือปัญญาทางโลกและปัญญาทางธรรมนั้น พระพุทธเจ้าทรงยกย่องปัญญาธรรมว่าประเสริฐช่วยให้พ้นทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิดและยังสามารถช่วยคนอื่นได้อีกมาก ข้อความอื่นๆที่จะพึงอธิบายได้กล่าวไว้แล้วในเรื่องที่9เรื่องนี้ พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนาราม ทรงปรารภ พระขานุโกณทัญญเถระมีเรื่องย่อดังนี้ พระเถระเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วเข้าไปทำความเพียรในป่าจนได้บรรลุอรหัตผลแล้วกลับมาด้วย ต้องการทูลให้พระศาสดาทรงทราบ ท่านเหน็ดเหนื่อยมากในการเดินทางจึงแวะลงพักแห่งหนึ่งนั่งเข้าฌานอยู่ ครั้งนั้นพวกโจรหลายคนปล้นบ้านแห่งหนึ่ง ได้ทรัพย์แล้วห่อสิ่งของต่างๆตามกำลังของตนนำไป เมื่อเหน็ดเหนื่อยต้องการพักเข้าไปนั่งพักที่พระเถระนั่งเข้าฌานอยู่ เห็นพระเถระแล้วแต่เข้าใจว่าเป็นตอไม้ จึงวางห่อสิ่งของลงบนศีรษะของท่าน โจรคนอื่นๆก็วางสิ่งของลงพิงพระเถระเหมือนกัน โจรมากคนของจึงท่วมตัวพระเถระ โจรเหล่านั้นนอนหลับไป รุ่งขึ้นเวลารุ่งอรุณกวาหอกของตนได้เห็นพระเถระแล้วทำท่าจะวิ่งหนีเพราะนึกว่าท่านเป็นอมนุษย์ พระเถระกล่าวว่า อย่ากลัวเลยอุบาสกอาตมาเป็นบรรพชิตหาใช่อมนุษย์ไม่ โจรทั้งหมดหมอบลงแทบเท้าพระเถระขอให้ท่านอดโทษให้เพราะไม่ได้มีเจตนาเข้าใจว่าเป็นตอไม้จึงกระทำเช่นนั้น โจรทั้งหมดขอบวชในสำนักของท่าน เพราะความเลื่อมใสในอานุภาพ บวชแล้ว พระเถระพาไปเฝ้าพระศาสดา ภิกษุเหล่านั้นทูลพระศาสดาว่า ยังไม่เคยเห็นใครมีอานุภาพเช่นนี้เลย พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายความเป็นอยู่แม้เพียงวันเดียวของพวกเธอผู้ดำรงอยู่ในปัญญาสัมปทาเช่นนี้ ประเสริฐกว่ามีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปีของผู้ไร้ปัญญา พระศาสดาทรงสืบพระธรรมเทศนาต่อไปว่า โยจะวสสตังยีเวเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น